กินไฮตี้เหลานะคะทุกคน ตอนแรกพี่ชิมไม่เผ็ดแล้วตอนนี้พ่อ
เริ่มเผ็ด
เริ่มเผ็ด หญิงกินเสร็จแล้วนะคะเขาให้อันนี้มาด้วย อุ้ยเขาใส่ปลิงด้วยนี่ นี่ปลิงพ่อ
เอามาให้แม่
ใช่ไหม
เออปิงใช่
พิสูจน์เลยมา
โอ้ my god มากินไฮตี้เหลานะฮะทุกคนแถวนี้ร้านอาหารเยอะมากเหมือนแบบสตรีทฟู้ดเยอะเธอฉันใส่เป็นบูทอย่างนี้ใช่ไหมฉันจะเดินไปไม่ไหวแล้วหญิงฉันจะตายแล้วช่วยฉันด้วยหน้าฉันอ่อมแล้วหญิงฉันต้องกลับไปแต่งหน้าใหม่เดี๋ยวฉันต้องไปดูโชว์เปลี่ยนหน้าอีกเดี๋ยวขึ้นไปกินไฮตี้เหลาจ้ะ ก็เหมือนที่ไทยเป๊ะ นี่นะคะเป็นไฮดี้เหลาเบียร์นะคะเดี๋ยวให้พ่อแม่ลองชิมเพราะทำไม่กินเบียร์นะคะทำกินไม่ค่อยกินเบียร์กินได้แต่ไม่ค่อยกิน นี่นะคะเป็นโซนน้ำจิ้มและผลไม้และขนมนะคะ congee ก็คือโจ๊กแต่ไม่เหมือนที่ไทยนะคะมีน้ำจิ้มโตฟูน้ำจิ้ม leek flower toast sesame seed นี่เป็นลูกชิ้นกุ้งนะคะ วันนี้นะคะที่มีก็จะเป็นซุปมะเขือเทศซุปหม่าล่านะคะแล้วก็ซุปเห็ดนะคะหญิงเริ่มเลยหญิงใส่นี่นะคะลงไป อุ้ยทำไมอันนี้มันเห็ดอะไรทำไมมันสีเนี้ย เห็ดเข็มทองแบบเหลืองๆอ่ะ
แอปเอาพริกกับนี่ไหม
ซุปมะเขือเทศ นี่แต่ที่ดีที่สุดในนี้ก็คือ สักหนึ่งชิ้น
แล้วกินอย่างนี้เลยเหรอ
เอาตรงนั้นแหละเขามีให้ตักมากี้ไง
อ๋อเป็นไฟ
เหมือนแมคโดนัลล์เลยเฟรนช์ฟราย อันนี้หม่าล่าหนึ่งชิ้น นอกนั้นใส่อันอื่น อุ้ยแต่ข้าวนี้มันน่ากินมากนะมันเหมือนข้าวอะไรเดี๋ยวบอก นั่นแหละข้าวผัดกระเทียมที่ถูกต้องแต่ไม่ค่อยถูกใจฉันน่ะชอบข้าวผัดนะแต่เขาเหมือนใส่เอ็นไก่เอ็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกไม่ค่อยชอบหม่าล่าน่ากลัวมากทุกคน
คือเดี๋ยวเขามีหมูสไลด์มาอยู่แล้วใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวก็รู้ว่ารสชาติเป็นไง มาถึงนี่ไม่ชิม
เมื่อกี้บอกไม่เผ็ดตอนแรกพี่ชิมไม่เผ็ดแล้วตอนนี้พ่อ
เริ่มเผ็ด
เริ่มเผ็ด อร่อยเลยเผ็ดร้อนรสชาติเหมือนที่ไทยเลย นี่แหละรสชาติเหมือนที่ไทยถูกต้องเดี๋ยวเราลองมาชิมเป็นซุป
สารพัดรส
มะเขือเทศของที่นี่นะคะ
อันนี้มันเป็นหม่าล่า
มะเขือเทศก็คล้ายๆไทยโดยสรุปแล้วอ่ะรสชาติมันจะแบบไม่จัดเท่าไทยแค่นั้นแหละแต่ว่ามีเต็มเลยก็มาจากจีนนี่แหละไปอยู่ที่ไทยดังมากแต่น้ำจิ้มที่เราถูกใจอ่ะคือน้ำจิ้มนี้ จิ้มฉ่ำๆมันคือน้ำจิ้มสุกี้นี่แหละเอามาจากไทย หากุ้งเด้งๆชิมก่อนนะทุกคน นี่กุ้งเด้งๆ จิ้มกับน้ำจิ้มเซซามินะคะ ครับลองกุ้งเด้งหม่าล่า1ชิ้น ต้องเผ็ดร้อนแน่ๆ เผ็ดร้อน ถูกใจ นี่ทุกคนอันนี้คือสิ่งที่ดีที่งามนะฮะไก่ทอดได้ละกับพริกหม่าล่า ไก่ทอดยังไงก็ number one จริงๆทุกคน รอบนี้เป็นรอบแรกที่ฉันสามารถตั้งกล้องได้ในทริปนี้ โอเคเฟรมเลิศจริงๆอ่ะข้าวเนี้ยโคตรอร่อยนะทุกคนแต่ว่ามันใส่เหมือนแบบเอ็นไก่อะไรอย่างเงี้ยมันเลยกรุบกรับกรุบกรับ อร่อยนะทุกคน ฉันก็ทำอยู่ตั้งนานนางเอาอันนี้มาให้จ้าเห็นไหมตะแกรงใส่สาหร่ายเอาจริงที่เนี่ยที่เหล่าแทบชอบอันนี้ sesame sauce มันจะมันจะอร่อยแม่ลองชิมยังแม่มี sesame sauce เปล่าไม่มีละสิใช้ของแถวแหละ อ๋อ อุ้ยสาหร่ายเหลือเยอะมากหญิงนะก็จะกินสาหร่ายให้กิน
เดี๋ยวอันนี้
เดี๋ยวจบคลิปนี้ถ้ามีแรงเราจะพาไปร้านอาหารข้างแม่น้ำไปจิบไวน์เบาๆแต่ถ้าไม่มีแรงก็เจอพรุ่งนี้ <laughs> เพราะว่าการที่จะออกไปข้างนอกฉันต้องกลับไปขึ้นหน้าใหม่เพราะหน้าตอนนี้อ่อมมากออกไปก็คงไม่มีใครเดินมาคุยด้วยหรอก <laughs> มันจะออกไปเสียเที่ยว
คน introvert นะ
คน introvert นะแม่บอกก็นั่งกินคนเดียวแต่คนอื่นมาชวนคุยก็คุยป้าแม่ตอนนี้คือพยายามลวกอันนี้อยู่สาหร่าย อ๋อโอเคขอบคุณค่ะมาอีกแล้ว <laughs> ให้กูเป็นครั้งที่2แล้ว ช่วงนี้รู้สึกไฟเบอร์ฉันสูงมากหญิงหรือว่าฉันกินเห็ดฉันกินสาหร่ายฉันกินผักเพราะอาหารมันกินยากมากใช่ป่ะแถวแบบเทียบไปแถวจีเจโกอ่ะ
เห็ดทุกวัน
มาอาหารมันกินยากมากฉันก็เลยกินแต่ผักกินแต่เห็ด
แล้วมันมีเห็ดทุกมื้อด้วยนะ
แล้วมีเห็ดทุกมื้อเห็ดอร่อยด้วยเห็ดนางอร่อยนะทุกคนแต่ว่าวิธีการปรุงนางไม่ได้เลยเห็ดมัน fresh มากไม่บอกเราจะกินเห็ดกันทุกมื้อไม่ได้แต่ว่าถ้ากินได้นะโปรตีนสูงไฟเบอร์สูงแต่ถ้ากินเห็ดทุกมื้ออาจจะขาดสารอาหารได้ นี่อร่อยลูกชิ้นกุ้งก็อร่อยทุกคน
ลูกชิ้นกุ้งอร่อย
ลูกชิ้นกุ้งอร่อยคำสุดท้ายนะคะหญิงกับเดี๋ยวกินสาหร่ายให้อีกคำหนึ่ง สาหร่ายนะคะจิ้มแบบนี้
กินไม่ไหวแล้วค่ะ
ซอสงาฉ่ำๆ
เพราะเขาอิ่มแล้ว
โอเคเขามีโชว์ด้วยนะเดี๋ยวให้ดู นางขอจับมือฉันแล้วก็นางก็แบบจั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 บแล้วกูก็อะไรเหรอ เสร็จปุ๊บนางก็ปุ๊บเปลี่ยนหน้าแล้วเมื่อกี้กล้องเลยเป็นอย่างนี้เลยเว้ย
เปลี่ยนหน้าด้วยฮะ
เปลี่ยนหน้าแล้วไม่แล้วมันคงไม่รู้ว่าเล็บแบบยาวมันก็แบบ ติดเล็บเกือบเล็บเกือบหักนี่นะคะนางให้อันนี้มานะคะเป็นเหมือนเครื่องรางเปลี่ยนหน้าอะไรก็ไม่รู้นะคะให้มาพ่อแม่มีผู้ชายให้หนูอะทำไงอะ
ใช่ใส่หน้ากากโอเคอะ
<laughs> แรงมาก หญิงกินเสร็จแล้วนะคะเขาให้อันนี้มาด้วยให้คนละ2ถุงทุกคนเป็นรูปแพนด้านี่น่ารักปะอร่อยไหมพ่อแม่
อร่อยเดี๋ยวทิ้งไว้ในรถพรุ่งนี้กิน
อร่อยเหรอนี่ให้ดูเป็นถุงนี้รูปทรงเหมือนคอนเน่ทุกคน รสเหมือน roller coaster roller coaster แต่แบบพองๆอ่ะ พามาดูโรงละครเปลี่ยนหน้า แล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะคะไป หญิงเมื่อกี้เขาโยนมาแล้วฉันหยิบได้เว้ย ถึงห้องแล้วนะคะแล้วเมื่อกี้ก็อาบน้ำแล้วแต่ลืมรีวิวห้อง <laughs> เพราะเหนื่อยมากกลับมาอาบน้ำเลยนะเดี๋ยวทับจะรีวิวห้องให้ทุกคนดูนะคะเข้ามาก็จะมีกระจกแบบเต็มตัวเลยเลิศมากนะทุกคนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือน hallway นะคะมีตู้นิดหน่อยให้เก็บของกรุบกริบนะคะอันนี้จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ฉันเองนะคะ ห้องน้ำนะคะก็จะมีอ่างด้วยนะคะนี่อ่าง สามารถเปิดหรือปิดไปทางห้องนอนก็ได้นะคะห้องชักโครกนะคะค่อนข้างใหญ่เลยแล้วก็นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น shower นะคะ ใหญ่มากทุกคน มาถึงโซนห้อง นอนนะคะ แล้วห้องนั่งเล่นก็คือโคตรใหญ่ เตียงก็คือเตียงแบบ king size นะคะ ทีวี soundbar บาร์นิดหน่อยนะคะ โต๊ะนะคะ ไว้แต่งหน้า <laughs> แน่นอน แล้วก็โซฟาค่ะ นั่งชิลๆ ห้องคือดีมาก คืออยากให้ดูว่าถ้าเกิดแบบมองมาจากมุมนี้คือห้องมันสวยอะเธอ ห้องมันสวยแบบผสมผสานสีสันแบบ colorful สุด อ่ะโอเค เดี๋ยวแท็บขอแต่งตัวพักผ่อนนิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวแท็บจะออกไป drink นิดหน่อย สวัสดีค่ะทุกคนตื่นแล้วนะคะ เมื่อคืนก็คือนอนเยอะ เพราะว่าแท็บไม่ออกเช้าอะทุกคน แท็บออกแบบ 10:30คนอื่นเขาออกกันประมาณแบบ9 โมงอะไรเงี้ยแท็บบอกแท็บขอนอนแท็บไม่ไหวแล้วหน้าแบบโทรมอ่อมมากนะคะ ตรงมาร้านอาหารเลยคนเขาไปวัดกันมาก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะมากินข้าวเป็นโต๊ะจีนแบบอาหารกวางตุ้งใช่ปะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปสนามบินนะคะ พาแม่มาซื้อกาแฟนะโอ้ตรงนี้คือดูดีนะ นะคะมันจะเป็นผัดแบบแตงกวากับอะไรก็ไม่รู้ว่ามันอารมณ์ผัดบวบเมืองไทยเลยอะที่นี่นะคะทับลองกินชา milk tea ของที่เนี่ยสองแบรนด์ละมีชากีกับอีกอันนึงทับกินของจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าเนี่ยเขาจะใส่น้ำแข็งน้อย คือเมื่อก่อนเขาจะไม่ใส่น้ำแข็งเลยทุกคน อันนี้เขาจะใส่น้ำแข็งแค่น้อยนึง แล้วนี่ครับกินแบบหวาน 100%ก็ยังไม่หวานนะ คือหวาน 100%ของที่นี่เท่ากับหวาน 25%ของเมืองไทย เขาบอกว่าผู้หญิงเฉิงตูนะคะมีชอบกินหม่าล่าเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างหนาวเวลากินหม่าล่าแล้วมันทำให้แบบมีเหงื่อได้แบบขับเหงื่อทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะแล้วก็เขาบอกอีกอย่างหนึ่งคือผู้หญิงเฉิงตูแซ่บเหมือนหม่าล่าไกด์บอกมานะคะเพราะว่าผู้ชายเฉิงตูจะต้องทำงานบ้านได้ต้องช่วยผู้หญิงดูแลผู้หญิงด้วยอะไรเงี้ยไม่ใช่ทิ้งให้ผู้หญิงแบบทำงานบ้านอย่างเดียวผู้ชายก็ต้องซักผ้าถูบ้านได้ อะไรอ่ะ รสชาติเหมือนอะไรเหมือนกระเพาะปลา ใส่ผักเยอะๆใส่เห็ดนะมีเห็ด คือเอาจริงๆกินจนไฟเบอร์แบบไม่ต้องกินแล้วอะ มีเห็ดมีถั่ว เขาใส่ปลาท่องโกะด้วย มีปลาท่องโกะมีเหมือนกระเพาะปลาเลยอะ ที่มันอร่อยเพราะมันใส่ปลาท่องโกะทุกคน มันอร่อยที่ปลาท่องโกะยิงดู เผ็ดเลย อ๋อนี่มันถั่ว3เมนูนี้ซุปอร่อยที่สุด อุ้ยเขาใส่ปลิงด้วยนี่ นี่ปลิงไหม นี่ปลิงพ่อ
เอามาให้แม่พิสูจน์เลยมา
ใช่ไหม โอ้ my god ที่มันกรึบๆนี่มันคือปลิงนี่เอง เมนูนี้ดีสุด ทุกคนอันนี้ของโปรดคุณแม่ คุณแม่รอดแล้วค่ะ เดี๋ยวให้เขาหมุนก่อนนะทุกคน อันนี้มันเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นทุกคน เราต้องลองนิดๆหน่อยๆนะคะ ปลาน่ากลัวมากอะเนื้อมันหยุ่ยๆอะ เนื้อเหมือนแบบเนื้ออารมณ์ปลากระพงแต่เละ
แต่มันแหลมนะกระดูกมันน่าจะสู้กว่า
ๆอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ทุกคนข้าวเหนียวข้าวโพดดูพ่อทำหน้า อันนี้นะคะ ChatGPT บอกว่ามันคือปลานี้ทุกคนปลาคาร์ฟหัวโต เมื่อกี้นะคะ เป็นหมูสามชั้นนะคะ หญิงฉันรอดละ ฉันมีกระหล่ำปีทอดน้ำปลา แม่ทำไมแม่ติดตมอ่ะ
ตำรวจเช็คหาว่าสาวไปหรือเปล่า
อะไรนะ
หาว่าสาวไปหรือเปล่า
เขาพูดอย่างนี้เลยเหรอ
เอาหรอกเขาบอก just normal check
อ๋อ ทำไมในรูปแม่ก็เหมือนในนี้ไหม
ไม่เหมือน
ไหนไหน
ในพาสปอร์ตแก่
เอาดูดิ
ป้าเลย
เขามองหน้าแล้วก็มองรูปมองหน้าแล้วมองรูปแม่บอกว่าในพาสปอร์ตตอนนั้นแม่อ้วนกว่านี้ ตอนนี้สาวกว่านี้สาวกว่าทำหน้านิดหน่อยเราก็เลยบอกตมว่าอ๋อฉันทำหน้ามา แม่โดน2รอบแล้วนะเช็คพาสปอร์ตอย่างเงี้ยซึ่งปกติไม่เคยโดนเลยเพราะมาจีนบ่อยใช่ไหมทุกคนแทบหิวมากๆเลยทุกคนเพราะว่ากลางวันน่ะกินอะไรไม่ได้เลยเมื่อกี้จะกินข้างบนก็ห่วงแม่ ทุกคนครีมกับทุกอย่างที่นี่ค่อนข้างแพงไปถ้าไปหาอะไรกินนะถ้าหิวมาก หญิงฉันจะปิดคลิปไปตรงนี้เลยนะแล้วก็คลิปหน้าคือเมืองไทยทำอะไรค่อยว่ากันอาทิตย์หน้าแม่จะพาไปกินข้าวนะคะเป็นร้านปิ้งย่างดีไหมว่ากันนะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วจ้า I love you. Bye.